อันนี้ก็ ตำเครื่องมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เครื่องปรุง เก็บเครื่องมาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องนี่เดี๋ยวนี้ก็ ตำเครื่องปรุงใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เส้นราคา
วิธีเฮ็ดเนาะก็ประมาณนี้ครับ
ล้นนี่ บ่ล้นอ่ะ
ล้นก็ได้
ฮะ
มันอ่อนแล้ว
ท้องแส
อืม
คนละดิ
คนแล้ว เครื่องปรุงสำเร็จเนาะบ่าววันคำเพิ่นเฮ็ดจัดไปพี่น้องเอ้ย โอ้ตาแซ่บเนาะสุกมาคักอีหลีพี่น้อง เอาข้าวเหนียวเนาะจำ เอาสบายดีสวัสดีผมมีพี่น้องปองไปเบิร์ดกุศคนเนาะบ่ว่าแต่ฟังไทยฟังลาวเนาะ ชาว เอฟ ซี เนาะทั้งหลายเนาะ วันนี้มาพบพ้อกับอานิตบ่าวมานาคือเก่าพี่น้อง วันนี้อานิตบ่มีหยังหลายเนาะ อันนี้สิพาพี่น้องเฮาเฮ็ดหมกอ่า ปลากั้งหรือว่าปลาซ่อนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ได้ <coughs> บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเติบเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่ทันเนาะคาเวียกเด้เนาะ วันนี้อันนี้ก็สิพาพี่น้องเฮามาหมก ปลากั้งเนาะ เป็นจังใดเนาะ ผู้ใดที่เข้ามารับชมคลิปของอานิตเนาะก็อย่าลืมกดติดตามเนาะ กดไลค์เนาะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อานิตเนาะคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเราได้รับชมนำกันเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ ตำเครื่องมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เครื่องปรุง
ปลาเขาพอมั้ง
สิหมกปลาเนาะ หมกปลา
ปลาพอมั้ง
ปลาซ่อนเนาะ บ่วันคำเพิ่นเนาะ ปลาซ่อนเนาะหรือว่าปลาปลากั้งเนาะพี่น้อง ปลาวันคำเพิ่นกำลังตำเครื่องอยู่เนาะ
เออเฮ็ดก็อยู่ว่าปลาสอน
นี่ก็อยู่ข้างขวาพี่น้องนี่ สิหมกปลานี่แหละ ปลากั้งหรือว่า ปลาช่อนเนาะพี่น้อง เอามาเมื่อคืนเนี่ยเนาะบ่าวนานเพิ่นเอามาให้หมกเนาะพี่น้อง ก็หลายเติบอยู่พี่น้องเกือบเต็มถ้วยเนาะ บ่าววันคำเพิ่นก็กำลัง ตำอ่า เครื่องปรุงเนาะ จะมีมะเขือแล้วก็ตำข้าวเปียนพี่น้อง เฮ็ดแบบสไตล์พื้นบ้านเนาะคือแต่กี้ในพ่อแม่เฮาพาเฮ็ดเนาะเขาสิเฮ็ดแนวนี้เนาะ เดี๋ยวอันนี้สิไปเก็บเครื่องปรุงเนาะพี่น้องเพราะว่า ไปเก็บผักหอมเนาะอยู่สวนพุ่นแหละ ไปเก็บเอาผักชีผัก หอมป้อมเนาะ เอาหอมแป้นใส่ เอาหอมเปลี่ยนใส่น้ำเนาะ ผมแม่เฮ็ดตะกี้เนาะเฮ็ดให้กินเนาะเขาเจ้าสิเอา อ่าเป็น ผัก พื้นบ้านเขานี่แหละพี่น้องเอ้ยผักชีเนาะผักป้อมมาใส่เนาะให้แซ่บ บ่าวจันเพิ่นก็กำลังตำเนาะอันนี้สิไป เอาอยู่สวนก่อนเนาะ ไปเก็บผักอยู่สวนก่อน อากาศก็กำลังงามพี่น้องก็ อากาศเนาะกำลังออกดอก กับแจ่วบ่เนาะ สุดพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นสวนหมดเนาะ อันนี้สิพาพี่น้องเขาไปเอาผักชีกันเนาะ ผักชีอันนี้แหละปลูกเนาะ อันนี้ก็กำลังเนาะ ยังบ่ ยังนั่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่ทัน ปลูกเทื่อนี่ก็ส่วนอันนิดเนาะ สิมารีวิวให้พี่น้องเขาได้รับชมเนาะ บ่ใบเอ้ย เป็นอะไรฮ้อนก็พักตัว อืม เมื่อกี้อันนี้ก็ กำลังขุดนาน เอ่อเฮ็ดนาน ปลูกเอ่อผักกะหล่ำพี่น้อง ประมาณสิบ ปลายนานนี่แหละหรือสิบปลายคุ้มนี่แหละ นี่ผักชีอันนี้ก็ผักชีเนาะ ผักชีกำลังปลูกเนาะอันนี้สิเก็บอยู่เทิงเนาะอันนี้ก็เป็นผัก ของอันนี้ปลูกไว้เนาะพี่น้อง ผักป้อมเนาะผักป้อมแล้วก็ ผักชีเนาะนี่กำลังขึ้นเนาะ แต่ผักกาดนี่อันนี้เก็บเนาะเก็บให้เขาเจ้าแล้วนะผักกาดทางเทิงเนาะ ผักชี ผักชีก็กำลังขึ้นพี่น้องให้มันตึบเนาะบ่ทันเนาะบ่มีเวลาเด้ อันนี้สิเก็บผักชีนี้ เมื่อเฮ็ดอ่า หมกเนาะ หมก ปลากั้งหรือว่าปลาช่อนเนาะพี่น้อง แบบสไตล์พื้นบ้านเนาะ กินแนว เอ่อชาวผู้ดอยเขาเนาะแนวชนบทเขาเนาะ เอาอันนี้สิเก็บ เก็บผักชีก่อนแล้วก็ ผัก หอมแป้น แล้วก็ผักป้อมนี่เนาะ ป้อม ป้อมก็กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ยกำลังงามเนาะ โอ้รับชมบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศอ่าต้นเสาเนาะ แดดก็ออกแล้ว เก็บผักชีกันเนาะพี่น้อง เก็บผักชีเฮ็ดหมก แซ่บๆพี่น้อง แต่ว่ามันง่ายเลยเอาไปขายอยู่ตลาด ว่าช่วงนี้มันบ่ ค่อยมีพี่น้อง ผักปลอดสารพิษเด้พี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ แต่เอา น้ำหดเนาะ ปะแค่นี้เนาะ ใหญ่เนาะ ได้แล้วสำนี้ เนี่ย กำลังงามพี่น้องเนี่ย อืมได้มาแล้วเนาะ งามแล้ว ผักป้อมเนาะอันนี้สิเก็บผักป้อมก่อน ได้เยอะเนาะประมาณนี้นะพี่น้องนะ อันนี้สิ ยัง ผักหอมแป้นเนาะ ไปเก็บผักหอมแป้นก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นส่วนมัดเนาะ เป็นส่วนมัดเนาะตัวนี้เนาะ นี่ผักหอมแป้น ให้พี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้อง ผักหอมแป้นเนาะปลูกหน่อยนึง เพราะว่าใส่ ของอยู่ของกินนะพี่น้องบ่ได้ขายเนาะบ่ได้ปลูกขายเนาะ กำลังขึ้นงามแล้วนะ ตอนนี้ได้แล้วเนาะพี่น้อง อ่าสิพอแล้วเนาะสำนี้เนาะ ข้าวแป้นแล้วก็ผักซีแล้วก็อ่าผัก อ่า อ้อมเนาะ ตั้งก่อน นี่ก็เป็นงานผัก ผักเบิดเนาะพี่น้อง กะหล่ำบ่งานผักเนาะ ผักเบิดเนาะ สิล้างอยู่นี่เอาเนาะ ใส่ลายแซ่บลายใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้เข้าป่าเนาะพี่น้องเพราะว่ามีเวียกหลายเนาะ ช่วงนี้บ่ได้เข้าป่าเนาะ ก็ได้ห่างหายจากพี่น้องเขาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เขาเนาะ อย่าลืม อย่า อย่า นั่นเนาะพี่น้องเนาะ เออเรียบร้อยมัน สะอาดแล้วเนาะบัดนี้ สะอาดเรียบร้อยแล้วนั่น ไปบัดนี้ เราสิไปปรุงเนาะ ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง หนวดก็ยาวเนาะช่วงนี้บ่ได้แท้เนาะเพราะว่าบ่มีเวลาพี่น้อง
ตอนแรกเบิ้ลบ่ให้ลงขึ้นเฮือน เอาสองคนน่ะ
ไปหยัง
เวลาล้างโต๊ะล้างตั้งมันมันตั้งมาสิบปลายลานอ่ะ
โอ้
มันช่วยเขา
แทนหมดแล้วเนาะ เก็บเครื่องมาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องนี่เดี๋ยวนี้ก็ ทำเครื่องปรุงใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เส้นทาง
อืม ให้เบาวันคำเพิ่นเฮ็ดเนาะ
ซอยใส่ยังบ่นี่ ซอยใหญ่แท้ว่ะ เห็นแล้วปลาสูง
คน
เอามาเมื่อกี้สิบโมงครึ่ง
ครึ่ง
ปรุงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องคน อันนี้เข้ากันเนาะหมกแบบสไตล์พื้นบ้านเนาะ แถวดอยเขาเฮ็ดแนวนี้แหละพี่น้องจึงแซ่บเนาะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยก็หอม อือ
ใส่ครกนะ
โอ้คักๆพี่น้อง อืมใส่ คักๆพี่น้องเนี่ย หมกแซ่บๆเนาะ หอม อืม ให้ปลาวันคำเพิ่นเป็นผู้ห่อตองเนาะ อาทิตย์ห่อบ่เป็นอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยงามพี่น้อง
ทอดใส่
อืม
คนละดิ
คนละ บ่ปรุงสำเร็จเนาะ
บ่วันค่ำเพิ่น เพิ่นเป็นผู้
บ่วันคำเพิ่นเฮ็ดจัดไป
เฮ็ดเนาะ ให้เพิ่นห่อเนาะเพิ่นห่องามเนาะ
น้อย โอ้ตาแซ่บเนาะสุกมา
กับฝีมือเนาะพี่น้อง
คักอีหลีพี่น้อง
ไปทำงาม ห่องาม
กับข้าวเหนียวเนาะจำกิน
คนงามเนาะคนหล่อ
สุดยอดเลยพี่น้อง
เป็นหยังเขาให้ บ่าววันค่ำเพิ่นเฮ็ด
ได้แล้ว
อ้าวมันว่าคือว่าสุกเลยมันน่านะ อากะมุก
เอ้ยว่ากันลงสวนมืดนี่ เราอยู่สวนพุ่น
เพิ่นก็สิมัด ก็สิมกเลยพี่น้องเอ้ย
ฮะ
ไป
บ่ทันได้กินอยู่นี่ท่านน่ะ
เออ
น่ะ บ่กิน